อ่า
ต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศผลนะครับ 1,100 เมตรชาย 45 ปีขึ้นไปขอเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอพานทองครับคุณพี่กมลธนวิชัยครับให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลและของที่ระลึกให้แก่นักกีฬา รุ่นนี้ขับเคี่ยวครับถือว่าสูสีมากครับ ที่3ครับ คุณเดชบุญห่อสีชมพู
เส้นฟ้า
ที่2ครับ คุณพีรพงษ์ชิมมานี ที่ผมเองผมได้ประกาศเพื่อเลยนะที่1ครับคุณมัคคลินระน้อมบำรุงครับสีแสดครับ ยังครับพี่ครับอย่าพึ่งครับเนื่องจากแขกผู้ใหญ่เรามีน้อยจริงครับใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ต่อไปครับวิ่ง100 เมตรหญิงทั่วไปครับ นะครับถือว่าขับเคี่ยวกันพอสมควรนะฮะ ที่เราเห็นนี่อาจจะเป็นตัวแทนหรือตัวจริงผมก็ไม่รู้นะเชิญพี่แป๊ะครับเชิญครับเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอพานทองครับขออภัยครับท่านกมลครับ ที่3คุณกัญญาณีเอกตาแสงสีชมพู ที่2คุณระพีพันธ์อาจแก้วสีชมพู Winner 100 เมตรคุณกมลชนกยอดรักครับสีม่วง โอ้โหสุดยอดครับ และเชิญคุณพี่กมลอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
สีเขียว
สีเขียวคุณสมโพธิอยู่ไหมฮะไม่มีส่งตัวแทนมาด่วนครับ ด่วนครับด่วนครับ
อ๋อมาแล้ว